เรื่องย่อซีรี่ย์เกาหลี My Love from the Star ยัยตัวร้ายกับนายต่างดาว ประเภท โรแมนติก คอมเมดี้ แฟนตาซี และเมโลดราม่า เมื่อพรหมลิขิตขีดให้ชีวิตของมนุษย์ต่างดาวหนุ่มหน้าใส ที่ใช้ชีวิตมากกว่า 400 ปี ต้องมาพบกับเธอซุปเปอร์สตาร์สาวแสนสวย ที่มีนิสัยป่วยๆ จนทุกคนต่างเอือมระอาจากความบังเอิญที่ทั้งคู่ได้พบกันเสมอ ไม่ว่าจะในอดีตหรือในปัจจุบัน จึงกลายเป็นความรักความผูกพันที่เชื่อมพวกเขาไว้ด้วยกัน เหนือกาลเวลา ประวัติศาสตร์ของโซซอนเคยได้บันทึกไว้ว่า มีการพบวัตถุประหลาดรูปร่างใหญ่มาก ปรากฏที่ฟากฟ้า และหายไปพร้อมกับเปลวไฟ ซึ่งไม่มีใครทราบได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร วันหนึ่ง ในยุคโซซอน ขณะที่สาวน้อยอายุเพียง 15 ปีกำลังเดินทางด้วยเกี้ยว ได้เกิดพายุหมุนอย่างรุนแรง จนทำให้เกี้ยวของเธอลอยคว้างอย่างไร้จุดหมาย จนเกือบตกหน้าผาตาย แต่อยู่ดีๆ ชายหนุ่มชุดดำก็โผล่เข้ามาช่วยชีวิตของเธอไว้ เขาคือโดมินจุน มนุษย์ต่างดาวที่หลงมายังโลกตั้งแต่สมัยโซซอน และใช้ชีวิตมากกว่า 400 ปี จวบจนปัจจุบัน เขามีการมองเห็นและได้ยินดีกว่ามนุษย์ถึง 7 เท่า ทำให้เขามองเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น และได้ยินในสิ่งที่ไม่อยากได้ยินตลอดเวลา โชคชะตาของเขากำลังจะเริ่มขึ้น และเขากำลังจะได้กลับดาวของตัวเองภายใน 3 เดือน ซอนซงอี ซุปเปอร์สตาร์สาวแสนสวย ที่แฟนๆต่างกล่าวขวัญกันเสมอว่าเธอเป็นดาราสมองกลวง หลงตัวเอง และมีนิสัยเสียต่างๆมากมาย จนคนใกล้ชิด ต่างพากันเอือมระอา เธอย้ายที่อยู่ใหม่มาที่คอนโดหรูหราแห่งหนึ่ง จนได้มาพบกับโดมินจุนที่พักอยู่ห้องข้างๆ โดยบังเอิญ ด้วยความหลงตัวเองของซงอี เธอจึงนึกว่ามินจุนคือแฟนคลับที่คอยตามตื้อเธออยู่ แต่หารู้ไม่ว่ามินจุนไม่รู้จักและไม่สนใจเธอเลย แถมทั้งคู่ยังต้องมาพบกันที่มหาวิทยาลัย เนื่องจากโดมินจุนเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยในวิชาที่เธอเรียน และยังเป็นคนปรับให้เธอตกอีกด้วย ด้วยความที่ซงอีกับมินจุนอยู่ห้องติดกัน และด้วยความเพี้ยนของซงอีจึงมักจะมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับมินจุนอยู่เสมอ เช่น ซองอีเมาแล้วโวยวายเข้าห้องผิด หรือตอนที่ซงอีปวดท้องอย่างหนักกลางดึก ทำให้มินจุนต้องพาเธอไปโรงพยาบาลและคอยเฝ้าไข้ จนทำให้ความรู้สึกของทั้งสองคน เริ่มพัฒนาขึ้นทีละน้อย หากเธอรู้ว่ามินจุนคือมนุษย์ต่างดาว และคือชายหนุ่มคนรักครั้งแรกของเธอที่เฝ้ารอคอย เธอจะทำอย่างไร พวกเขาจะรักกันได้หรือไม่ มาร่วมประทับใจไปกับเรื่องราวของโชคชะตาที่นำพาให้พวกเขามาเจอกัน ได้ในซีรีส์ ยัยตัวร้ายกับนายต่างดาว My Love from the Star